สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้ผมเอาหัวข้อมาจากหนึ่งในเนื้อหา 51 ศาสตราวุธของคุณชอนนะครับ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่อง 6 ขั้นตอนเขียนแบบความสำเร็จในชีวิตนะครับผม โอเค รู้ไหมว่าการที่คุณจะมีเป้าหมายอะไรสักอย่างในชีวิตเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเห็นแบบแผนที่จะไปถึงจุดนั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่คิดว่าฝันอย่างเดียว คือผมเคยเป็นมาก่อนอ่ะในจุดเนี้ยเราทุกคนอ่ะเคยเวลาที่แบบว่าจินตนาการถึงความสำเร็จของตัวเองว่าเราจะรวยเราจะประสบความสำเร็จเราจะนู่นเคยจินตนาการแบบนี้ไหมครับผมเป็นนะเมื่อก่อนเมื่อประมาณ5ปีที่แล้ว4ปีที่แล้วผมเป็นนะ จินตนาการถึงภาพที่แบบรวยมีความสุขอย่างเดียวครับ แต่ไม่เคยเห็นระหว่างทางว่าง่ายคือเราทุกคนไม่เคยสร้างเราเห็นว่าเราอยู่จุดสูงสุดของปราสาทแต่เราไม่เคยสร้างบันไดที่จะปีนมันขึ้นไปถึงจุดนั้น เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง ถูกต้องไหมครับ นี่แหละมันเลยเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะสำคัญมากวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ6ขั้นตอนในการเขียนแบบความสำเร็จของชีวิตนะครับ นะ โดยปกติแล้วอะฮะในเนื้อหาเขาบอกไว้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คนเราจะเขียนแค่สิ่งที่คนเราต้องการเท่านั้นก็คือฉันอยากได้นู่นฉันอยากได้นี่ คือในกฎแรงดึงดูดจะมีอยู่นะครับให้เขียนในสิ่งที่ตัวเองอยากได้อันนั้นถูกต้องครับการเขียนสิ่งที่ตัวเองอยากได้เพื่อที่สิ่งนั้นจะได้มา แต่ทีเนี้ย ถ้าคุณอยากสำเร็จจริงๆแค่การเขียนอย่างเดียวเขียนว่าเราอยากได้อะไรคุณอยากได้เงิน ล้านนึงอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากเขียนอย่างนั้นอย่างเดียวแต่คุณต้องรู้วิธีการที่จะได้มันมาจริงๆด้วยมันต้องมีแบบแผนของมัน นะครับ โอเคเรามาดูขั้นตอนที่1กันเลยดีกว่านะ คุณต้องเขียนสิ่งที่คุณต้องการแบบเจาะจงเป้าหมาย แบบเจาะจงเป้าหมายนะครับสมมติ คุณอยากได้เงิน1ล้านบาท คุณต้องเขียนให้ชัดเจนครับ1ล้านบาท คุณต้องเขียนให้ชัดเจนเลยนะหรือว่าใครอยากที่แบบว่า ขายมียอดขายต่อวันวันละ 30,000 อะไรเงี้ยคุณต้องเขียนเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนเลยยอดขายต่อเดือนเท่าไหร่อะไรก็ตามเป้าหมายคุณต้องดึงมันมาแบบเจาะจงและชัดเจนผมยกตัวอย่างง่ายๆคือเงิน1ล้านคุณก็เขียนไว้เลยครับเงิน1ล้าน อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่2ในสิ่งที่คุณต้องการจะทำสิ่งเนี้ยให้สำเร็จเงิน1ล้านนึงเนี่ย คุณจะต้องแลกอะไรบ้างเพื่อให้ได้มันมา ในขั้นตอนที่2นะครับ คุณจะต้องแลกอะไรบ้างเพื่อให้ได้มันมาโหพอมาถึงข้อ2เนี่ยผมบอกเลยว่า ตายกันเป็นแถบครับผมเองก็ตายในช่วงแรกๆเพราะว่าโอ้โหแล้วจะแลกยังไง คือถ้าคุณต้องเหนื่อยมากกว่าคนปกติ2เท่าคนอื่นทำงานวันละ8ชั่วโมงคุณอาจจะต้องทำวันละ16ชั่วโมงเพื่อแลกเป้าหมายนี้มา คุณจะยอมแลกมันไหม คุณลองคิดดูเล่นๆเนี่ยเงินล้านหนึ่งถ้าคุณจะหามันมาให้เร็วที่สุดในชีวิตอ่ะ คุณจะทำยังไง คุณลองคิดดูนะว่าคุณยอมแลกอะไรบ้าง ลองเขียนไว้เลยว่าคุณจะทุ่มเวลาให้กับเงินล้านหนึ่งต่อวันอ่ะกี่ชั่วโมง ผมบอกเลยว่าผมยอมนอนวันหนึ่งอ่ะ6ชั่วโมงประมาณ 6-8 ชั่วโมงอะครับผมยอมนอนแค่นี้นะ และผมทำงานวันละ16ชั่วโมง ผมยอมแลกทั้งหาเงินทำงานประจำด้วยครับทำงาน Delivery ปกติ แล้วก็ต้องแบ่งเวลามาทำ YouTube ตรงนี้ด้วยผมยอมทำมากกว่าคนอื่นยอมเหนื่อยมากกว่าคนอื่น อันนี้ครับคือสิ่งที่คุณจะต้องเขียนว่าคุณจะแลกอะไรมาลงไปบ้างเขียนให้ชัดเจนครับ ว่าคุณกล้าที่จะแลกมันถ้าเขียนแล้วก็ต้องทำด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะไม่มีวันสำเร็จถ้าคุณเขียนแล้วคุณไม่ทำนะครับข้อที่2จงเขียนว่าคุณจะแลกอะไรมันมาบ้าง นะครับไปดูขั้นตอนที่3นะครับ จงเขียนวันที่คุณต้องการจะทำให้สำเร็จ มาถึงจุดเนี้ยยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคุณต้องเขียนวันที่คุณจะต้องสร้างมันให้สำเร็จ อย่างผมเนี่ยผมต้องการ 100,000 Subscribe Relax in Heart ผมเขียนเป้าหมายไว้ว่า5ปี ตอนนี้นะฮะ Relax in Heart จะต้องมี 100,000 ผู้ติดตามเนี่ยผมขอเวลา5ปี หลังจากวันที่เริ่มทำ ขอเวลา5ปี นะครับก็ นั่นแหละครับมันจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นคุณไม่ต้องสนใจแต่มันหมายความว่า5ปีนี้คุณจะต้องแลกแบบสุดหัวใจเพื่อให้ได้มันมา มันจะทำให้คุณมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณตั้งใจมากกว่าเดิม จากการที่คุณได้กำหนดเวลาถ้าคุณไม่กำหนดความเวลาความสำเร็จของคุณนะฮะหมายถึงว่าถ้าคุณไม่เขียนวันเวลาที่คุณต้องการจะสำเร็จขึ้นมามันจะทำให้คุณเอื่อยเฉื่อยกับสิ่งที่คุณทำ มันจะลดความสม่ำเสมอลงคืออีก5ปีผมอาจจะไม่ได้ 100,000 Subscribe ก็ได้นะผมอาจจะได้น้อยกว่านั้นก็ได้อาจจะไม่ถึงเกณฑ์แต่วันนี้ยังไม่ถึงตอนนั้น ทำให้เต็มที่ก่อนผมคิดอย่างนี้ผมต้องทำทุกวันเพราะว่าผมตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วมันจะเกิดขึ้นไหมอีกเรื่องหนึ่งสิ่งสำคัญคือเราทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดนะครับลองเขียนวันที่คุณอยากจะสำเร็จมาว่ามันคือเมื่อไหร่ นะครับข้อที่3นะข้อที่4 เขียนแผนที่คุณจะทำมันให้สำเร็จ และคุณต้องเริ่มเลยทันทีไม่ว่าคุณสถานการณ์ในตอนนี้คุณจะพร้อมหรือไม่ คุณต้องเขียนแผนการอย่างเช่นโอเคง่ายที่สุดตอนนี้คือเก็บเงินวันละ100บาทแบบว่าสมมติถ้าคุณอยากมีเงินเก็บล้านหนึ่งเริ่มจากการเก็บเงินวันละ100วันคุณอาจจะมองแบบโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ ไม่ต้องสนใจครับเริ่มก่อนเดือนแรกเก็บวันละ100ให้ได้30วัน ลองดูก่อนครับแผนการคือถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกยังไงคุณก็ต้องมีสิ่งที่มันทำได้ง่ายที่สุดและเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดในตอนนี้ ดังนั้นคุณต้องมีแผนและสามารถทำมันได้เลยอย่ารอให้พร้อมครับนี่คือขั้นตอนที่4นะ และขั้นตอนที่5ก็คือ เขียนตั้งแต่ขั้นตอนที่1 2 3 4ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เอามันมารวมกันครับเป็น1หน้ากระดาษ ทั้งหมดที่อธิบายก่อนหน้านี้ครับ4หัวข้อข้อที่5นำทั้งหมดนี่มารวมกันครับ ให้มาเป็น1หน้ากระดาษให้ได้เขียนมันออกมานะครับและข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายนะ คือการ ย่อสิ่งที่เขียนไปในข้อ5ย่อมันออกมาย่อ คือย่อยมันออกมาครับและให้คุณ ท่อง อ่านทุกวันในตอนเช้าและก็ก่อนนอน ให้คุณอ่านแผนที่คุณเขียนไป ในหัวข้อที่5ก่อนหน้านี้ครับให้คุณเขียนย่อมันออกมานะครับเขียนย่อยมันออกมาและให้คุณอ่านในตอนเช้าและก่อนนอนเพื่อให้มันซึมซับลงไปเพื่อให้คุณเห็นวิธีการของคุณ นะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้เสร็จในวันเดียวนะผมบอกไว้เลยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องเขียนให้เสร็จในวันเดียวอย่างข้อที่1อ่ะ เป้าหมายให้ชัดเจนอันเนี้ยน่าจะเขียนทุกคนน่าจะเขียนเสร็จได้แต่มันจะสามารถเติมได้เสมอผมบอกไว้เลยนะ วันหนึ่งวันนี้ผมฝันไว้ที่ 100,000 Subscribe ถูกต้องไหมครับอีก5ปี พอมันถึงเวลานั้นมันอาจจะขยับเป็น1 ล้าน Subscribe ก็เป็นได้ซึ่งเป้าหมายตรงนี้มันจะขยับเรื่อยๆแต่ตอนนี้คุณต้องเขียนเป้าหมายที่คุณคิดว่ามันไปถึงให้ชัดเจนก่อน ถ้าคุณคิดว่าเงินล้านมันยากเขียนเงินแสนออกมาให้ได้ก่อนถ้าคิดว่าเงินแสนมันยากเขียนเงินหมื่นออกมาให้ได้ พอจะนึกออกใช่ไหมครับผมเนี่ยครับการเขียนแบบความสำเร็จของชีวิตคือคุณต้องวางแผนมันอย่างดีแล้วคุณต้อง ทำสิ่งที่ผมบอกก่อนหน้านี้6ขั้นตอนซึ่งมันมาจากในหนังสือ51ศาสตราวุธของคุณชอนซึ่งมันเป็นหนึ่งในเนื้อหาที่ดีมากนะครับใครไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะผมก็พยายามอธิบายแบบดีที่สุดเท่าที่ผมจะอธิบายได้ในตอนนี้นะครับความสามารถของผมก็ยังไม่เก่งยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับแต่ก็พยายามจะอธิบายให้มันรวบรัดและก็ดีที่สุด สรุปเลยนะครับ1นะเขียนเป้าหมายอย่างเจาะจงนะครับ แบบที่2นะครับคุณต้องเขียนว่าคุณจะแลกกับอะไรบ้างเพื่อให้ได้มันมาอย่างที่3คุณต้องตั้งวันกำหนดที่คุณจะทำมันให้สำเร็จนะครับ แบบที่4คุณต้องเขียนแผนมันออกมาและคุณต้องเริ่มทำมันทันทีเริ่มทันทีครับ แบบที่5เอา1ถึง4มารวมกันเป็น1หน้ากระดาษให้ได้ นะครับแบบที่6ย่อที่เขียน หน้าที่5นั้นออกมาและเอามาอ่านทุกวันตอนเช้าและก่อนนอนเพื่อให้มันซึมซับให้คุณเห็นภาพในอนาคตว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ นะครับ6ขั้นตอน นะครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม